สวัสดีครับ เมลนี้เป็นเมลที่ สิบสอง แล้วนะครับ ยังจำได้ไหมครับว่าเมลที่ สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเราพูดถึงเรื่องอะไร เป็นนวัตกรรมทั้งสองเมลเลยนะครับ อันแรกเนี่ยเรียกว่าเป็น Office ออนไลน์ อันที่สองเนี่ยมาแฉให้เรื่องของผัง A หรือว่าการผ่าผังทางเรื่องของการเงินเนี่ยทำยังไงเราถึงได้เงินเยอะ แล้วพอได้เงินเยอะเนี่ยมีวิธีไหนง่ายด้วยแล้วได้เงินเยอะด้วย ผมก็ได้พูดในเมลที่ สิบเอ็ด ไปแล้ว โดยละเอียดเลยนะครับ คราวนี้พอเมลที่ สิบสองเนี่ยจะเป็นเมลของการสร้างความสัมพันธ์และความน่าเชื่อถือต่อกัน เมลสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ขาดการติดต่อหรอกครับ ไม่ว่าถ้าเกิดพวกเราเนี่ยเข้ามาร่วม join business กันนะครับ ใน Office ออนไลน์เนี่ยเราก็จะได้เจอกันตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เจอตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ไลค์เข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกับผมนะครับ สุทธิพงษ์ Learnfreeschool นะครับ ยังไงก็ยังติดต่อกันได้ เรื่องของการทำ business เนี่ยจะจอยหรือไม่จอยเป็นเรื่องเล็กครับ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าเวลาทำธุรกิจตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทำธุรกิจกับผมนะครับ ผมมีหน้าที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีกิจการและมีรายได้ มีเงินไหลเข้าบ้านมากกว่า ห้าหมื่น บาทตลอดชีพ โดยที่ผมเองเนี่ยเป็น backup ถ้าอยู่ในองค์กรเนี่ยผมจะมีฐานะเป็นผู้ดูแลองค์กร และสร้างระบบสนับสนุนให้กับเพื่อนๆได้ทำงานง่ายสร้างกิจการได้มั่นคงนะครับ ผมมีหลักการชัดเจนในการทำงานฮะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจะทำงานด้วยความสบายใจ คราวนี้มาดูว่า เราจะสรุปในเรื่องต่างๆ ซึ่งเป็น mini innovation หรือว่านวัตกรรมเล็กๆ ตรงนี้ออกมาให้เข้าใจได้ง่ายๆยังไงนะครับ ผมรวบสรุปทั้งหมดออกมาไว้ที่เพจนี้เพื่อคนไทยหรือว่าแฟนเพจนี่เองนะฮะ แต่ผมตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น Smart Fan Page ที่เป็น Smart Fan Page เพราะว่าผมรวมเอาสิ่งที่ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไม่ว่าจะกลไกต่างๆ ในการทำให้เกิดออฟฟิศในการทำงานเหมือนกับออฟฟิศจริงนะครับ หรือแม้แต่กลไกต่างๆทางด้านการตลาดเนี่ย ผมจะเอามาไว้ในนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคนทำงานตรงนี้ง่ายไหมครับ ฟีเจอร์ของ Facebook ทั้งหมดเราเอามาใช้ฟรี ขณะเดียวกันเว็บไซต์ซึ่งมีเรื่องราวเยอะแยะ เราเอามารวบไว้กลายเป็นออฟฟิศอยู่ใน Facebook เพราะฉะนั้นการติดต่อเนี่ยกระชับแน่นอน การสร้างห้องประชุมต่างๆกระชับแน่นอน เพราะฉะนั้นการทำงานได้ผลกระชับไหมครับ กระชับอย่างแรกคืออะไร เดี๋ยวผมจะเริ่มให้ดูนะครับ ผมจะเริ่มว่าเพจนี้เพื่อคนไทยเนี่ยจะเอาเจ็ดนวัตกรรมทั้งหมดเนี่ย เอามาให้เพื่อนๆใช้ยังไง โดยไม่สับสน ผมเริ่มมาที่เจ็ดนวัตกรรมก่อนนะครับ ผมคลิกมาให้ดูนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่าเจ็ดนวัตกรรมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็เข้าไปที่เพจนะครับ ไลค์แล้วก็กดฟังนะครับ ในนั้นจะอธิบายเจ็ดนวัตกรรมโดยละเอียด แต่ว่าผมเองเนี่ยอยากจะบอกว่าผมก็มีวิธีอธิบายโดยละเอียดเหมือนกันนะครับ เข้าใจง่ายด้วยการที่เข้ามาที่แผนผังของระบบ เพราะว่าแผนผังของระบบเนี่ย เอาเรื่องของเจ็ดนวัตกรรมมาแบ่งเป็นแค่สองภาคเอง ภาคแรกคือให้ไปอยู่หน้าออฟฟิศยังไม่ให้เข้าออฟฟิศนะฮะ ภาคที่สองคือเข้าออฟฟิศเข้าไปทำงานนะครับ แต่คนที่อยู่ข้างหน้าทำงานหรือเปล่าครับ คนที่อยู่ข้างหน้าทำการตลาด คนอยู่ข้างในทำงานอะไรฮะทำงานสร้างยอดสร้างกิจการครับ เพราะฉะนั้นงานจะถูกแบ่งกันชัดเจน แล้วแบ่งความสำคัญของนวัตกรรมต่างๆเนี่ยไปใช้ให้ถูกต้อง เรามาดูเรื่องหน้าออฟฟิศก่อนนะครับ หน้าออฟฟิศเนี่ยเขาจะทำในเรื่องของการตลาดทั้งหมดเลย ผมเลื่อนให้ดูนะครับ พวกนี้จะมีกระบวนการในเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ทางด้านการตลาดทั้งหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่ Auto Responder นะครับ การสร้าง Attraction Marketing การสร้าง Relationship Marketing อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบาย ส่วนในเรื่องของการเข้าไปในออฟฟิศนะครับ เห็นไหมครับในออฟฟิศเนี่ยจะมีเรื่องของการทำงานทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีอยู่สามเมนูผู้แรกเข้านะครับ แล้วก็คนขึ้นตำแหน่ง Silver คนขึ้นตำแหน่ง Gold มีแค่นี้เองครับ แต่แค่นี้ผลลัพธ์มากมายเหลือเกินแล้ว ดูต่อนะครับว่าเรามาเริ่มดูที่แท็บด้านหน้านะครับ ผมอธิบายไว้ว่าแท็บเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ภาคการตลาดนะครับ ในเรื่องของแท็บการตลาดเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะมีกรอกเรียนฟรี กรอกตัวนี้ทำให้เกิด Auto Responder คือมีเว็บฟอร์มให้เขากรอกอีกนะครับ ในภาคของการทำงานจะมี Office ออนไลน์นะครับ ส่วนในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยผมได้อธิบายอย่างที่อธิบายตอนนี้ฮะแต่ละเอียด เราจะมีความมั่นใจเลยว่า เรามีระบบที่เหนือชั้นเกินกว่าใครจะตามทัน เอามาทำงานง่ายๆ แล้วจะไม่สำเร็จเลยเหรอครับ เราย้อนกลับไปดูนะครับว่าคลิกมาที่หน้าเพจก่อนนะครับ หน้าเพจมีสามเมนูที่ผมว่าเมื่อกี้ถูกไหมครับ ต่อจากนั้นเนี่ยในเพจจะมีวิดีโอนะครับผมคลิกให้ดูกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้วิดีโอตรงนี้จะมีจำนวนเยอะมาก ทุกเพจจะเหมือนกันหมดนะครับ ทุกเพจจะมีวิดีโอตรงนี้ เพราะว่าผมทำกลไกว่าทุกคนเนี่ยจะได้เพจที่น่าเชื่อถือนะครับ การมีวิดีโอที่ดีแล้วก็จำนวนเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงนะฮะ ส่วนในเรื่องของการกรอกเรียนฟรีนะฮะลองดูว่าถ้ากรอกเข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนฟรีและก็รับเมล สิบสอง ฉบับ อย่างที่พวกเราดูกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งคงทุกคนคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าในภาคแรกนะครับของออฟฟิศเนี่ยในที่เราบอกว่าอยู่หน้าออฟฟิศเป็นอย่างไรบ้าง แล้วในภาคของการอยู่ในออฟฟิศเป็นอย่างไรบ้าง ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ เรามาดูว่าในภาคแรกเนี่ยเราใช้การตลาดตรงนี้อย่างไร ผมมีให้กรอกตรงนี้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ แต่ถ้าใครเป็นผู้แนะนำคลิกชื่อตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ให้สมาชิกใหม่ของตัวเองที่แนะนำเนี่ยกรอกตรงนี้นะครับตามระบบเลย ชื่อของคนที่เป็นสมาชิกใหม่ก็จะเข้ามาอยู่ในแถบข้างล่างนี้ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มของเรา ขณะเดียวกันนะครับ สมาชิกใหม่ก็จะมีสถานะเป็นผู้แนะนำในทันทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถจะส่งต่อการแนะนำได้อย่างง่ายดาย แต่การที่จะส่งต่อการแนะนำเนี่ยอย่างง่ายดายเนี่ย ถ้าให้เราพูดเองเนี่ยบางทีแล้วเราพูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันในช่วงแรกๆใช่ไหมครับ ผมก็เลยบอกเอางี้นะฮะให้กดปุ่มนี้ไปนะครับ แล้วก็บอกว่าดูนะครับว่าผมชวนให้ผมจะพูดว่าอะไรบ้าง เพื่อนๆก็ลองดูวิดีโอตรงนี้นะฮะ แล้วก็อาจจะ record ไว้บ้างนะครับ จดไว้บ้าง แล้วก็ฝึกพูด เวลาที่เราอาจจะออกภาคสนามเจอคนที่จะได้คุยโดยที่ไม่ใช่ภาคออนไลน์นะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับ บรรยายตรงนี้คุยให้เขาฟัง แต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะสปอนเซอร์คนทางภาคออนไลน์นะครับ แล้วเราให้เขาดูตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้พูดใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกว่าผมชวนให้จะมีวิดีโอให้นะครับ แล้วผมจะบอกว่าผมสร้างอะไรไว้แล้วบ้างที่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เชิญมาใช้กันเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าการจัดลำดับเนี่ยในการที่เพื่อนๆจะเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างไร วิธีการจัดมีหลักการอย่างไรนะครับ แล้วก็มาดูอันสุดท้ายว่าถ้าเขาจะเข้ามาคู่มือการแรกเข้าเนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างไรสะดวกที่สุด แล้วเราจัดให้ทุกอย่างเลยนะครับ ง่ายมากๆนะรายละเอียดอยู่ตรงนี้ ดีไหมครับ ถ้าผมชวนให้ ทุกคนบอกโอ้สบายจังเลย ระบบก็ออโต้นะครับ การชวนก็ยังมีคนชวนให้อีก ตรงนี้ทำให้ทำงานทำงานง่าย ๆ เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้การชวนคนเนี่ยทุกคนสบายใจใช่ไหมครับ จะสบายใจมากกว่านั้นอีกนะครับ จะมีระบบที่ผมทำให้ก็คือแฟนเพจเนี่ย เวลาที่เราชวนคนนะครับ จะมีหลักสูตร Relationship Marketing โดยที่ครั้งแรกเนี่ยเราเองไม่ต้องออกตัวเลย เพราะว่าเพจที่เราชวนคนเข้ามาไลค์เนี่ยจะไม่มีชื่อเราเลย และมีเทคนิคอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งผมเชื่อว่าอะไรที่เราทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย พวกเราจะได้รับความสะดวกใจในทุกจุด ผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อน ๆ ดูนิดนึง เวลาที่เรา say yes แล้วก็สมัคร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเข้ามา แล้วก็บอกว่าเราเองเนี่ยเราอยากจะทำธุรกิจนะครับ ต้องการมีกิจการของตัวเอง ผมก็จะส่ง Smart Fan Page แบบนี้ให้ ซึ่งหน้าปกเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะ รวมทั้งโลโก้ด้วย คราวนี้เราจะต้องทำไงต่อครับ เรามีนวัตกรรมในเรื่องของการตั้งเวลาโพสต์ ซึ่งเพื่อนๆก็คงเปิดวิดีโอดูเอานะฮะตรงนั้นซึ่งสุดยอดมากๆ คราวนี้เวลาที่เราจะโพสต์เนี่ยให้เราสร้างผู้ชมก่อน ก่อนจะสร้างผู้ชมให้เปลี่ยนนะฮะจากตรงนี้เนี่ยในนามของแฟนเสร็จให้เปลี่ยนมาเป็นชื่อเรา เพราะจะเราจะได้มีเพื่อนไงครับพอเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้วเนี่ยเราเริ่มมีรายการที่เป็นเพื่อนเรา เราก็มาเชิญเพื่อนของเราก่อน คลิกดูนะครับ ถ้าเราเพื่อนเยอะ เราก็จะมีตรงนี้เยอะ อันนี้เป็นใบตัวอย่างนะฮะ เพจตัวอย่างผมก็มีเพื่อนนิดนึง เราติ๊กติ๊กคลายไปเราส่งไปเนี่ย เพจนี้ก็จะไปแสดงถึงเพื่อนเรานะครับ ตรงนี้เรายกเลิกก่อน การสร้างผู้ชมก็ยังมีวิธีอื่นอีกนะครับ เราอาจจะแชร์หน้า ซึ่งคลิกดูแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะแชร์หน้าของเราไปให้กับเพื่อนคนไหนก็ได้นะฮะ แต่เราก็ระบุว่าเพื่อนคนนั้นเป็นใครนะครับ ทีละคนเลยนะครับ สร้าง relation ทีละคนยังได้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเยอะ ไม่ว่าจะในกลุ่มนะครับ อันนี้จะได้ผลเยอะมากนะครับ แล้วก็อาจจะเราเพื่อนเยอะเนี่ยฮะ โพสต์ใส่ไทม์ไลน์ของตัวเองก็ได้ เรื่องต่างๆ พวกนี้อยู่ใน relationship marketing เราสามารถจะทำได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นการที่เรามี Smart Fan Page เนี่ย เราได้เครื่องมือและกลไกอันเยี่ยมยอดมากๆ ในการทำงานนิดเดียวอย่างง่ายๆ ก็จะประสบความสำเร็จง่ายด้วย แต่เรื่องทั้งหมดนะครับ ตรง Smart Fan Page เนี่ยจะมีอธิบายชัดเจน แล้วก็มีแบบแผนในการทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าเพื่อนๆ คงเข้าใจระบบที่เราวางกันขึ้นมาอย่างทะลุปรุโปร่งหมดแล้วสิครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูในหน้าแฟนเพจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูวิดีโอต่างๆ ทั้งหมดมีวิดีโอให้ดูเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เข้ามาร่วมกันทำงานในออฟฟิศออนไลน์ด้วยความกระจ่างชัดเจน ทั้งหมดห้ามลงทุนห้ามเสี่ยงนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ เข้ามาร่วมงานกัน ผมมีหน้าที่ทำให้กิจการของเพื่อนๆ ประสบความสำเร็จด้วยการทำงานที่ง่ายที่สุด แล้วเพื่อนๆนะครับ ดูนะฮะมีฟอร์ม A ให้กรอกนะครับข้างล่าง แล้วก็ผมจะส่งใบร่างผัง A ไป เพื่อนจะเห็นเลยว่าใครเป็น upline แล้วเห็นเลยว่าสิ่งที่ผม offer ให้เนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้เราสามารถจะประสบความสำเร็จกันได้ทุกคนเลย ด้วยความยินดีนะครับ แล้วก็มีความปรารถนาดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้เพื่อนๆคนไทยทุกคนมีกิจการที่มั่นคง มีเงินไหลเข้าบ้านมากกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนอย่างตลอดชีพเลย สวัสดีครับ